สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับกลับมาสู่ อี พี ห้า กับพี่ตั้มครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่ดูเหมือนง่าย แต่ซ่อนความลับของจักรวาลไว้มากมาย นั่นคือเรื่องของสสารครับ ในทางฟิสิกส์ สสารคืออะไรก็ตามที่มีมวล และต้องการที่อยู่ แต่นั่นมันแค่นิยามในหนังสือครับ สิ่งที่น่าสนใจจริง ๆ คือ พฤติกรรมของมันครับทำไมน้ำในแก้วนี้ถึงเป็นของเหลวทำไมน้ำแข็งถึงแข็ง และทำไมไอน้ำถึงมองไม่เห็น วันนี้เราจะมาหาคำตอบกันครับ ลองจินตนาการว่าเราย่อตัวลงไปจนเล็กเท่าอะตอมนะครับ ของแข็ง solid อนุภาคเปรียบเสมือนทหารที่เข้าแถวเป็นระเบียบเป๊ะๆ มันเกาะกันแน่นมาก ขยับไปไหนไม่ได้ ทำได้แค่สั่นอยู่กับที่ นั่นทำให้ของแข็งมีรูปร่างคงที่ แข็งแรง ทนทาน ต่อมาของเหลว liquid พลังงานเริ่มเยอะขึ้น แถวทหารเริ่มแตก อนุภาคยังเกาะกัน แต่กลิ้งไปกลิ้งมาข้ามหัวกันได้ นี่คือเหตุผลว่าทำไมน้ำถึงไหลได้ และเปลี่ยนรูปร่างตามภาชนะ และสุดท้าย gas อันนี้เปรียบเสมือนปาร์ตี้ร็อกเลยครับ อนุภาควิ่งพล่านด้วยความเร็วสูง ชนกันมั่วไปหมด ฟุ้งกระจายเต็มปริมาตรห้อง แรงยึดเหนี่ยวแทบจะเป็นศูนย์ ทีนี้สิ่งที่กำหนดว่าสสารจะเป็นสถานะไหนก็คือความร้อน หรือพลังงานนั่นเองครับ แต่มีอีกคุณสมบัติหนึ่งที่สำคัญกว่าสถานะ คือความหนาแน่น หรือ density อืม สองก้อนนี้ขนาดเท่ากันเป๊ะ แต่ทำไมเหล็กหนักอึ้ง แล้วทำไมโฟมเบาหวิว อืม เพราะความหนาแน่นครับ คือความอัดแน่นของเนื้อสาร สูตรคือความหนาแน่นเท่ากับมวลหารปริมาตร แล้วเหล็กมีอนุภาคอัดกันแน่นกว่าโฟมมากในปริมาตรที่เท่ากัน มันเลยมีมวลเยอะกว่าครับ เคยสงสัยไหมครับ เรือบรรทุกสินค้าลำใหญ่เท่าตึกทำไมลอยน้ำได้สบายๆ แต่พอโยนเข็มเย็บผ้าเล่มเดียวลงน้ำกลับจมทันที เรื่องนี้ต้องขอบคุณนักปราชญ์ระดับโลกอย่างอาคิมิดีสครับ อาคิมิดีสค้นพบความลับนี้ตอนลงอ่างอาบน้ำ เขาพบว่าเมื่อหย่อนตัวลงน้ำ น้ำก็ล้นออกมา เขาเลยปิ๊งไอเดียว่า ปริมาตรของวัตถุส่วนที่จม จะเท่ากับปริมาตรของน้ำที่ถูกแทนที่ ต่อไปเป็นเรื่องแรงลอยตัว แรงลอยตัว buoyancy เป็นแรงที่ของเหลวพยุงวัตถุขึ้น เมื่อวัตถุนั้นอยู่ในของเหลว แรงลอยตัวนั้นมีค่าเท่ากับน้ำหนักของของเหลวที่วัตถุแทนที่ ดังนั้นการชั่งน้ำหนักของวัตถุในของเหลว จะได้น้ำหนักน้อยกว่าเมื่อชั่งวัตถุในอากาศ เนื่องจากของเหลวมีแรงลอยตัวคอยพยุงวัตถุไว้ หรือกล่าวง่าย ๆว่า ของเหลวมีแรงลอยตัวกระทำต่อวัตถุนั้น ยิ่งของเหลวมีความหนาแน่นมากเท่าใด จะยิ่งมีแรงลอยตัวมากเท่านั้น แรงลอยตัวนั้นจะขึ้นกับขนาด รูปร่าง และมวลของวัตถุ กับความหนาแน่นของของเหลวครับ กลับมาที่เรื่องเรือเหล็ก ถ้าเราเอาเหล็กตันๆโยนลงน้ำ มันแทนที่น้ำได้นิดเดียว แรงพยุงก็น้อย จมครับ แต่ถ้าเราเอาเหล็กก้อนนั้นมาตีแผ่ ตีโป่ง ให้เป็นรูปเรือ มันจะไปแทนที่น้ำได้มหาศาล น้ำหนักของน้ำที่ถูกแทนที่ก็เยอะตามไปด้วย จนเกิดแรงพยุงมหาศาลที่ชนะน้ำหนักเรือได้ และนี่คือหลักวิศวกรรมการต่อเรือทั่วโลกครับ เอาละครับ จากของไหลเรามาดูของแข็งในมุมมองวิศวกรกันบ้างดีกว่า มาทำความรู้จักสองคำนี้ให้แม่นๆครับ คำแรก ความเค้น หรือ stress คือแรงต้านทานภายในเนื้อวัสดุต่อพื้นที่หน้าตัด นึกภาพทีมชักเกยอร์ครับ ถ้าเชือกเส้นเล็กพื้นที่น้อย แต่คนดึงแรงเยอะ เชือกจะรับภาระหนักมาก นั่นคือ high stress มีความเสี่ยงที่เชือกจะขาดครับ คำที่ สอง ความเครียดหรือ strain คือการเปลี่ยนแปลงรูปร่างครับ ดูง่ายๆว่ามันยืดออกไปกี่เปอร์เซ็นต์จากความยาวเดิม วัสดุแต่ละชนิดตอบสนองต่อแรงไม่เหมือนกัน บางอย่างยอมยืดแต่ไม่ขาด บางอย่างไม่ยอมยืด แต่บทจะขาดก็ขาดเลย พฤติกรรมพวกนี้แหละครับ ที่เราจะต้องอ่านให้ออก ผ่านกราฟที่ชื่อว่า stress strain curve โดยกราฟนี้มีแกนตั้งคือ stress หรือความเค้น แกนนอนคือ strain หรือความเครียด มาดูกันว่าเมื่อเราดึงเหล็กเส้นหนึ่ง มันจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง ช่วงแรกกราฟเป็นเส้นตรงเป๊ะ ช่วงนี้วัสดุประพฤติตัวดีมากครับ คือยืดแล้วหดกลับได้เหมือนสปริง เรียกว่ากฎของ Hooke's Law ตราบใดที่แรงไม่เกินจุดนี้ ปล่อยมือปุ๊บ วัสดุจะกลับมาเท่าเดิมเป๊ะ แต่ถ้าเราดึงต่อ จนเลยจุดที่เรียกว่า yield strength วัสดุจะเริ่มเสียรูปถาวร ปล่อยมือแล้วมันจะไม่กลับไปเท่าเดิม มันจะย้วยไปเลย ต่อไปวัตถุเข้าสู่โซนพลาสติก ไม่ได้แปลว่าเป็นพลาสติกนะ แต่แปลว่ามันยืดแล้วยืดเลย ช่วงนี้เหล็กจะเหนียวมาก ยืดออกไปเรื่อยๆ เพื่อรับแรง จนถึงจุดสูงสุด ultimate strength และสุดท้าย เมื่อทนไม่ไหว มันก็จะขาดตรงจุดปลายสุดของกราฟครับ ความรู้ตรงนี้สำคัญยังไง เวลาวิศวกรออกแบบตึก เขาจะให้วัสดุรับแรงอยู่แค่ในช่วง elastic เท่านั้นครับ ห้ามเกิน เพราะถ้าตึกโยกแล้วไม่กลับมาตรงเหมือนเดิม ก็เตรียมตัวถล่มได้เลย และเรายังใช้กราฟนี้ดูว่าวัตถุนั้นเหนียวหรือเปราะได้ด้วย โดยดูได้จาก ถ้าวัตถุเหนียว กราฟจะยาวมาก ยืดได้เยอะก่อนขาด เช่น เหล็ก ทองแดง แต่ถ้าวัตถุนั้นเปราะ กราฟจะสั้น ดึงปุ๊บ ขาดปั๊บ เช่น แก้ว ปูน เห็นไหมครับว่าคำว่าสสารมันลึกซึ้งกว่าที่คิด วันนี้เราเริ่มจากอนุภาคเล็กๆ ที่สั่นไหว กลายเป็นสถานะของแข็ง ของเหลว แก๊ส เราเข้าใจความหนาแน่น จนไขปริศนาแรงลอยตัวของอาร์คิมิดีสได้ และเราเจาะลึกไปถึงเนื้อในวัสดุ และดูค่า stress strain เพื่อเลือกวัสดุมาใช้งานตามความเหมาะสมได้อีก สำหรับ อี พี ห้า นี้ หวังว่าจะได้ความรู้กันไปเต็มๆ แล้วเจอกันใหม่ทริปหน้า สำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชมครับ